ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาใส่ลูกดอก RA4 ว่าใส่ลูกดอกตัวใดได้แน่ ใส่แบบใด RA4 ก็สิมีลวดลายของมันจั่งซี้ครับ เป็นเอกลักษณ์ มีกระดูกงูตรงกลาง นี่สิรีดปลายเรียวครับ สิพาใส่ตั้งแต่ 4 มิล 4 มิล ลูกดอก 4 มิลทั่วไปที่เป็นเงี่ยงธรรมดาหรือหัวพอก ใส่หน้าไกได้เลยครับ การใส่ก็วางลงหน้าไกธรรมดาแล้วก็ยัดเข้าปกตินี่ครับ ลูกมันสิตกหน้าไกได้เลยจั่งซี้ครับ ใส่ก็วางจับหน้าไกจั่งซี้ครับ จับตูดจั่งซี้ มันจะมีแฮงดัน แล้วก็วางใส่แล้วก็ยัด ยัด ยัดนี่ให้ลูกดอกเฮานี่แตะขอบบนของกล่องไกครับ เอาไปปั๊บแล้วก็แตะ แตะให้ขอบเทิง เพราะว่าตัวเตะมันอยู่ขอบเทิงของกล่องครับ ยัดลงไปปั๊บแล้วก็ดันขึ้นบนแล้วก็ยัดจั่งซี้ครับ แล้วก็ปล่อยแล้วก็เซฟจั่งซี้ อันนี้คือ 4 มิลใส่หน้าไกได้เลย 4.2 ก็ใส่หน้าไกได้เลย มันอาจสิแน่นนิดนึงครับ ตอนเอาลงอะครับ จั่งซี้ครับ มันสิแน่นนิดนึงตอนลง บางเทื่อมันก็ต้องกดลงหน่อยนึงจั่งซี้ครับ 4.2 เนี่ย จั่งซี้นิดเดียวครับ นิดเดียวแล้วก็ยัดเข้าคือกัน นี่ครับ 4.2 นี่ขอบมันสิเกือบพอดี หรือว่าบ่พอดีก็สามารถที่จะวางจั่งซี้ครับ แล้วก็วางจั่งซี้ปั๊บ แล้วก็กดลงก็ได้ครับ มันสิปั๊บลงไปคือจั่งนิดนึงนะครับ แล้วก็ยัดเข้าคือกัน คือกันกับ 4 มิลครับ นี่ 4.2 ก็ใส่หน้าไกได้เลย ลูกดอกก็สิพอดีรางจั่งซี้ 4.2 ได้ใส่ 4 มิล 4.2 ใส่หน้าไกได้ 4 มิลถึง 4.2 ครับ ใส่หน้าไกได้ 4.1 ก็ใส่ได้ อันนี้ก็คือลูกดอก 4.2 วางหน้าไกปั๊บยัดปึ๊บนะครับ ตัวนี้ก็กดลง ถ้ามันติดรางพวกนี้กดลงได้ครับ สามารถกดลงได้ เพราะว่าร่องมันสิเสมอกันอยู่แล้ว นี่ก็คือ 4.2 ส่วน 4.5 ใส่หน้าไกบ่ได้เด้อครับ 4.5 นี่ใส่หน้าไกบ่ได้ บางคนเอาไปพยายามยัดเข้าหน้าไกบ่ได้ครับ 4.5 4.5 ใส่หน้าไกบ่ได้ เฮาก็มาใส่หน้ารางครับ การใส่หน้ารางเฮาก็วางจั่งซี้ แล้วก็สไลด์คือจั่งบอลแท็กนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นนิ้วบอลแท็ก จับมาสไลด์มา พอสไลด์มาแล้วก็เอามาเข้าหน้าไกคือกันครับนี่ จั่งซี้ ตัวนี้คือเป็นระบบล็อกลูกครับ 4.5 นี่ คือจะยิงของเฮาไปมันก็สิบ่ตกราง ลูกมันก็สิอยู่นำรางตลอดทั้งเส้นครับ ปลอดภัยตัวนี้ฮะ 4.5 แต่น้ำหนักมันก็สิหลายกว่า 4.2 กับ 4 มิล แล้วเราเข้าไกก็ยัดเข้าปกตินะครับ อันนี้ก็คือ 4.5 4.5 ใส่ปลายรางนะครับ 4.4 มิลถึง 4.2 ใส่หน้าไอ้รางได้เลย บ่ตก โอเคครับ สำหรับคนที่เอา RA4 ไปแล้ว บางคนก็บ่รู้ ก็เอา 4.5 ใส่หน้าไกใส่บ่ได้นะครับ ไปใส่ปลายกระบอก สำหรับ 4.5 ก็ไปใส่กับปลายกระบอก 4 มิลถึง 4.2 ใส่หน้าไกได้เลย โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ